ครับผมสวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนเกษตรและท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้สวนกิตินัทแปลงเกษตรสมสารมีข้อคิดข้อปฏิบัติและจะมาแนะนำเกษตรมือใหม่ ในด้านการทำคอกวัวนะครับ วันนี้ ผมว่าผมทำดีแล้วแต่ยังดีไม่สุดครับ ก็เลยอยากจะมาบอกและอยากจะมาแนะนำครับผม มาดูกันครับว่าข้อดีของผมมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ผมได้ลาดปูน เพื่อที่จะดันดินออก เอ้ยดันปุ๋ยออกทั้งด้านซ้ายและด้านขวา แต่ว่ามีข้อเสีย ยัง <laughs> ยังไม่ ยังไม่สุดครับ ยังไม่สุดก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับ ใครที่กำลังจะทำคอกวัวสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ ยิ่งมีวัวเยอะด้วยยิ่งต้องต้องระวัง ต้องพูดอย่างนี้เลยครับ ต้องระวังเพราะว่าวัวมันจะชนกัน บางตัวมันแพ้ บางตัวมันชนะ ส่วนผมก็มีหลายตัวอยู่ครับ ผมก็เลยนี่แหละครับ ผมจะทำเป็นล็อกๆแบบนี้ครับ ล็อกๆแบบนี้ทำเป็นห้าล็อก บางตัวมันมันแพ้ บางตัวมันชนะ ก็มันจะแยกแยกกันกินแล้วเวลาชนกันมันก็จะมีตัวนี้ช่วยบังบ้าง ช่วยป้องกันด้วยครับ นี่แหละครับ แล้วข้อที่สองก็คือปูน ผมก็จะลาดเต็มพื้นที่ตรงนี้ครับ ลาดปูนเพื่อที่จะได้ขนปุ๋ยเอ้ยดันปุ๋ยออกได้ง่าย ส่วนด้านหน้า ก็รถไถเข้าได้สบายครับรถไถ ดันไปกองไว้ฝั่งโน้น ที่ผมถ่ายให้ดูในครั้งก่อน ผมจะดันนู่นดันไปสุดฝั่งโน้นครับ ดันไปเพื่อที่จะเราเอาปุ๋ยใส่ต้นไม้ได้ง่าย ส่วนฝั่งนี้ครับมาดูปัญหาของผม พอดีเมื่อกี้ผมจะแก้งานแล้วก็เลยมาถ่ายให้ทุกท่านได้ดูก่อนดีกว่าว่าข้อเสียของผมยังไงครับ ในการทำคอกวัว มาดูกันครับ นี่ผมก็ทำเป็นล็อกๆแบบนี้ครับ มันจะได้มีที่หลบ บางตัวพวกตัวเล็กผมก็จะไว้ในล็อกฝั่งนี้ครับ นี่ครับ อุปกรณ์เตรียมมาแล้วครับนี่ อุปกรณ์เตรียมมาแล้ว ตรงนี้นะครับ อันที่จริงไม่ต้องไม่ต้องตีสนิทก็ได้ครับ ใช้เชือกหรือใช้อะไรมัดเอาก็ได้ครับ แต่ว่าผมเล่นจัดหนักขนาดนี้ครับ นี่ครับ <laughs> เล่นแบบนี้เลย แล้วทีนี้ มันจะทำให้ถอดยากครับ ถอดยากนี่แหละครับ ปัญหาของผม ผมว่ายังผมว่าดีแล้ว แต่ยังดีไม่สุดก็เลยออยากจะมาแนะนำกับเกษตรมือใหม่ ใครที่จะทำคอกวัวใหม่ นี่ต้องใช้ตัวนี้มาช่วยครับ เตรียมแล้ว เตรียมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า <laughs> เออมาถ่ายให้ ทุกท่านดูดีกว่าว่าข้อเสียผมของผม สำหรับการเลี้ยงวัวผมว่า ยังดีแล้วแต่ดีไม่สุดก็เลยเอ๊ะมาถ่ายให้ทุกท่านดูกันก่อน นี่ครับโอ้โหจัดหนักขนาดนี้ครับโอ้โห นี่ครับ <laughs> แหมช่างต้อง แน่นอนส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมทำเป็นล็อกผสมนะครับนี่ นี่ง่ายๆครับล็อกผสมนี่ ก็คือวัวที่ติด วัวตั้งท้องไอ้วัวเตรียมไอ้เป็นสัตว์อะไรเงี้ยครับก็เข้าซองนี่เลยครับนี่ ผสม <laughs> เตรียมไว้อย่างดี ส่วนแนวด้านข้าง ก็จะเป็นปูนครับเป็นปูนไอ้เป็น ไอ้อะไรอะเป็นถังไอ้แบบนี้ครับถัง ใส่เป็นสีล็อกครับเป็นสีล็อก ส่วนอันนี้ก็จะวัดระดับไว้เลยครับนี่ ท่อเวลาเราจะล้าง เวลาเราจะล้าง เราก็ถอดตัวนั้นออกครับถอดนู่นนะครับตรงที่ปล่อยน้ำครับนี่ ตรงนี้ครับที่ปล่อยน้ำ ล้างท่อล้างอะไร เชื่อมต่อด้วยด้วยด้วยกันทั้งหมดครับปล่อยทางนี้ที่เดียวครับ ปล่อยเปิดเปิด เปิดล้างถัง ทั้งหมดมีสี่ถังครับ สี่ถัง แล้วก็ปล่อยออกตรงนี้ครับ นี่ครับอีกหนึ่งความสะดวก ข้อแนะนำครับผม โอ้โหผิดพลาดจนได้ ว่าดีแล้วยังดีไม่สุดครับดีไม่สุด <laughs> ก็เลยมาถ่ายให้ทุกท่านดูนะครับเนาะ ส่วนน้ำ น้ำผมก็จะ ส่วนน้ำผมก็จะเปิดจากฝั่งนี้ครับเป็นน้ำท่อบาดาลไอ้บาดาลครับส่งมาจาก ด้านล่างสุดครับนี่ตรงนี้เป็นวาล์วปิดเปิดครับ เป็นวาล์วปิดเปิด วาล์วปิดเปิดตรงนี้ครับผมนี่ วาล์วปิดเปิดตรงนี้ครับเวลาเราจะเอาน้ำก็เปิดตรงนี้ครับเปิดตรงนี้เลย นี่ครับปิดเปิด เปิดไว้เลยพอดีเดี๋ยวเติมน้ำอีกครับ นี่อยู่ฝั่งโน้นครับ อยู่ฝั่งโน้นครับ ส่วนถังไอ้ท่อนี่มันเป็นท่อ ท่อเบอร์สี่ไอ้สี่ สองนิ้วเออเอยเออท่อสองนิ้วผมก็จะ เพราะว่าผมใส่ท่อไปฝั่งนู้นมันมันมันเล็กใช่ไหมครับ มันเล็กผมก็เลย ต้องใช้ตัวนี้ช่วยครับ ให้มันไหลออกตรงนี้ครับออกตรงนี้ ออกตรงนี้เพื่อที่จะเข้าสระด้วยแล้วก็ ไหลเข้า เข้า เข้าในถังน้ำครับ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ผมก็จะ ถอดออกก่อนครับถอดออกก่อนแล้วก็ เอาตัวนี้ใส่ครับ เอาตัวนี้ใส่ครับใส่เห็นไหมครับ ใส่ ใส่ลงไปเลยใส่แบบนี้ครับ ไหนล่ะอ่ะมือเดียวครับใส่ยาก ใส่แบบนี้ นี่ครับ แล้วมันก็จะสูงอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมเปิดวาล์วตัวนั้นแล้วมันก็จะ ไหลข้ามไปฝั่งนู้นด้วย ไอ้ตัวที่มันเยอะเกินมันก็จะล้นขึ้นมาข้างบนนี้ครับ มันจะไม่ไม่จุกมันจะไม่ตันแล้วมันจะ น้ำมันจะไหลได้ลื่นสบาย ง่าย นี่แหละครับอีกหนึ่งปัญหา ของคอกวัวก็จะเป็นตรงนั้นครับ ส่วนหญ้า อันนี้ผมได้เกี่ยว เอาไว้ให้สำหรับแม่พันธุ์เพิ่งคลอดใหม่ครับ เพิ่งคลอดใหม่ให้กินพอประมาณเมื่อกี้ผม ผมก็ปล่อยให้กินประมาณ สองสาม ชั่วโมงครับไอ้สำหรับ แม่เพิ่งคลอดใหม่แต่ว่าเราก็ต้องเตรียม ไว้ให้เขากินนิดหน่อย ส่วนฟาง นั่นนะครับ หนึ่งรถเข็นครับ ต่อ ต่อวัน เอามาเตรียมไว้ให้เขาพอดี ตรงไหนที่เขาอัดฟางไม่ได้นะครับตรงไหนที่แบบดินมันแฉะเกินเงี้ยครับแล้วรถเขาไปอัดไม่ได้ผมก็เอารถเข็นเนี่ยแหละครับไปไปเขี่ยกองไว้ เขี่ยเขี่ยเขี่ยกองไว้แล้วตอนเช้าก็ไปไปขนครับ ก็สะดวกครับสะดวกอยู่ครับ อีกหนึ่ง อย่างอีกหนึ่งการวางแผน ในการเลี้ยงวัวของผมและในการทำคอกวัววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอยากจะมา พูดอยากจะมาบอกข้อแนะนำดีๆถ้าวางแผนดีก็มันจะสะดวกมันจะสบายครับมันจะง่ายครับมันจะสะดวกมันจะง่าย ต่อการขนย้ายปุ๋ยตอนนี้ก็ปุ๋ยแน่นแล้วครับเดี๋ยวก็ต้องเอาออก ก็เลย เตรียมพอเตรียมปุ๊บทีนี้ก็เจอปัญหาก็มาถ่ายให้ทุกท่านได้ดูชมกันครับ สวัสดีครับ